เอาไปเก็บไหมต้องเก็บปะ
มึงมันมา
อะไรไปมึงมันออก โหแล้วนะตีมไปใช้ด้วยเป็นถุงเงิน มึงกลัว
นี่วันนี้เราเป็นพาเราจะเป็นคนทำความสะอาด
ไม่เอา
กูจะส่งมึง
ไม่รับ
เข้าไป
ไม่เอา ไม่ทำไม่รับ
ไปมึงเปิดมาในเกม
ไม่เอาเว้ย โอ้ดูดอมึงทำไมเก็บดูดอด้วยไอ้ คุยกันเอาก่อน
<laughs> ไม่
เดี๋ยวก่อน
ไม่
ไอ้
<laughs> นี่แหละเสียงกองกองไว้ดีมาก
โอ้ยโอ้โอ้โอ้เชี่ยปรับเสียงมึงเต็มไปเลยโอ้โหกูแตก
<laughs>
โอ้โห เอาพูดใหม่พูดใหม่ พูดใหม่พูดใหม่
เสียงดังไหมมึง
โอเค โอเคได้แหละได้แหละ โอ้โหกู
เอ้ยมึงดูดิไอตรงนี้มีคราบเลือดตรงรูป
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่ดูรีบทำงานรีบกลับบ้านกันเถอะ
กูปิดประตูด้วยอ่ะ
เฮ้ยไปทำ
เดี๋ยวนั้นเราต้องทำอะไรบ้างนะ
โอ้ให้เราเก็บบูดูดอด้วยอ่ะเห็นไหม
เก็บกระดูก ทำความสะอาดเลือดใช่ไหมแล้วอ่าฮะ footstep อ่ะแล้วเนี่ยมึงลองเอาไม้กวาดมึงหยิบไม้กวาดยัง
ไม้กวาด ไม้กวาดหยิบไหม เหี้ย
กด E เออ
เออมึงกู มีสองอันเนี่ยทำไมกูมีสองอันเนี่ย
กูก็มีสองอันมึงก็ drop ดิ
โอเค นี่อ่ะนี่ใช่ไหม เราอีกอันหนึ่งโอ้โหอะไรวะเนี่ยผ้าเอาผ้าไปด้วยไหม เอาผ้ามาละผ้ามาละผ้ามาด้วย
เอ้ยเดี๋ยวกูเอานี่ไปดีกว่า
ทีนับบลัด โบน
นี่เอาช่างมัน
มา อ่ะการถู
อ่ะมึงถู
โอ้มึงดู
มึงมันมีคนมองอยู่อะ
อะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ
เมื่อกี้
ไหน
กูไล่ไปละ
ไม่เอา อย่ามามอง
เอ้ยเปิดไฟได้นี่
มึงดูรอยตีนดิ กลัว
มึงเราจะแยกกันทำไหม
ไม่เอาเว้ย
<laughs>
กูสู้ความกลัวไงเดี๋ยวกูจะกูกลัวมากเลย
อะไรนะ
กูจะสู้ความกลัวไงดี ไม่ได้สัตว์แป๊บนึง
มึงแมลงแมลงแหละ
แมลง
อ๋อมึงกูว่าเดี๋ยวไฟมันจะถูกตัดแน่นอนถ้าสมมติเราเปิดไฟเกิน
มึงตุบตับ มึงพยายามกูเต้นตุบๆเอาไงดิ เฮ้ยมึงมีอะไรอะเสียงอะไรอะ
แมลงเว้ยแมลง
เฮ้ยมึงเสียงอะไรอะ อะไรอะ
แมลงแมลง
อะไรอะ ไม่มันเสียงคน
เหรอ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยมึงเขาบอกให้อยู่ใต้ไอ้ตรงไฟ
เซนดากันซินโดฮะ
มึงไอ้ generator เราโดนปิด
มันหันเหรอ
มึงกูเห็นมันมาละกูเห็นมันมาละกูเห็นมันมาละ
ออกนอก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  ชิบหายละ ไหนอะ
มันเดินลงบันไดมาเมื่อกี้
อันนี้โอเค so อันนี้โอเค Are you okay ยะดิ
What
ไป
อะไร
มันอยู่ตรงนี้เฮ้ย
ฮะ
มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้เลย โอเคเฮ้ยในนั้นมันมีตัวยืนอยู่ไม่รู้อ่ะ โอ้เชี่ยเฮ้ย กลับบ้านกัน Are you okay?
ไปมึงเราจะไปเปิดไอ้มึงเห็นไหมเราจะไปสับคัดเอาขึ้นนะเว้ย
3 2 1ไปเลย You
เอ้ยนี่ไงวูดูดอ
okay?
ใช่ไหม
อันนี้ you okay?
มึงเปิดเร็วกูได้ตุ๊กตาละ
อันนี้ ไปแล้ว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 เปิดไฟเร็วไฟเร็ว
อ่ะเปิดละ
โอเคโอเค โอเคอันนี้
ได้ตุ๊กตาอันหนึ่งแล้วมึง
เอาไปเก็บไหมต้องเก็บปะ
มึงมันมา
อะไรไปมึงมันออก
<laughs> มันไม่น่ากลัวไว้มึง เราต้องไปทำความสะอาดให้เสร็จ ไปแล้วมึง
ไม่ได้ยินไม่ฟังไม่ฟังไม่ไปละ เฮ้ย กังฟู
<laughs>
อะไรอะ อยู่ไหนอะอ๋อเหี้ย
อะไร
ไปแบบ ไป
อะไรอะ
กูจำสแกร์มึงจำสแกร์ มึงจำสแกร์
<laughs>
เฮ้ย
มึงไปสับคัดเอาเร็ว
เหี้ย
ไอเชี่ยแล้วกูติดตรงแล้ว
สับแล้ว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 เร็ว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 แจ้ง
เก็บประตูเอ้ยเก็บประตูวัดเก็บประตูไอเชี่ยเก็บประตู
ไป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  ไปไปไปเร็ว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 
มันนี่มาในห้องนี้ห้องนี้ อ่ะเปิดละ เราต้องทำความสะอาดให้เสร็จมึง อันนี้แอบได้ปะ
เฮ้ยมึงวูดูวูดูวูดูตัวเราวูดู
เก็บเด็ก
ไม่เอาเก็บดิ
กำลังหาที่ทำความสะอาดอยู่
โอ้ย เก็บ เก็บสิ เก็บเลยมึงชอบตุ๊กตานี่เราวูดูอ่ะ นี่ไงนี่ไงเพลงจบแล้วเพลงดับแล้วมึงยังวัวเปิดเลยกูตกกัน
What?
โอเค
เราต้องไปทำความสะอาดชั้นบน
ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ย
ไปมึงเราลองอีกรอบ
ตรงนี้แหละ เอาจริงเหรอ
ฮะ
เอาจริงเหรอ
เออ ฮิวมึง
ไม่ชิวเว้ย ไม่มีคำว่าชิวอยู่ในนี้เลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะมีแต่เครียดอ่ะ แล้วก็กลัว
เฮ้ยกูว่าเราอาจจะต้องแบบ รีบทำความสะอาดเว้ยให้แบบรีบ ไอ้ ฮึบ
โหแต่จริงๆนะไอ้การทำความสะอาดตรงเนี้ยใช้เวทมนต์นี่น่ากลัวผีนะเคย
โอ้ยมันจำใส่กูอีกแล้ว
มึงหยุดหยุดหยุดให้มันจำได้ไหมอ่ะ
มึงมันก็ไม่ใช่เกมนี้ดิ
ถูถู ถูถูถู
ตามจริงกูว่าเราไปทำชั้นบนลงมาล่างดีกว่าไหม
Be careful what you do. With young girls
มึงมันบอกให้เราอยู่มึงมันมาแล้วไอ้
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยกูว่าเราต้องจ้องมันเว้ยอันเนี้ย
เอ้ยโอ้มึงมันเซ็กซี่มากเลยวะมึงดูดิ
มันเซ็กซี่
โห
อ๋อมึงนี่ไงไอ้คัดเอาอยู่นี่
ดูดิ เฮ้ยมันหายละมันหายตัว
เอากดไงกด
กดไป E E E
เปิดแล้วเปิดแล้วละกูกับมึงนี่คนละโหมดมากเลยว่ะ มึงมาเคาะประตูปะ
<laughs> กู
มาเคาะประตูหรือมันวิ่ง
ไม่รู้ ตัวไหนเซ็กซี่เหรอเซ็กซี่ปะไหนเซ็กซี่ ชิบหายไฟดับ ไปไม่ใช่เฮ้ยนี่เสียง
เนี่ยมัน
เออเหมือนวิ่งเลย
เอ้ยมันอยู่หลัง
เชี่ยจะดู
กูละกูละมันเอาหัวโขกกำแพงเว้ยมึง
ไป
มันเคาะอยู่เนี่ยข้างๆเนี่ย มึงลองเดินออกไปดูดิ
มึงไปกับกูไหม ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไม่ได้ไกล จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
What the fuck มึงเห็นไหมข้างหน้าน่ะ
เฮ้ยนั่น
อันนี้ไม่เกี่ยว
โอ้ยมึงมา
โอ้มันถือมีดมาด้วยว่ะ
ใช่ใช่
มึงจ้อง
เป็นตัวที่กูจ้องได้ทั้งวัน
น่าจะเหลือข้างล่างแล้วปะ
ได้เลย โป๊ะ
มึงถูไอ้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกูจะเก็บเอกสารไปทิ้ง ไอ้ขยะกูเต็มงั้นมึงเก็บไอ้เอกสาร
โอเค เฮ้ยมึงเสียงไอ้เหี้ย
ไอ้
จ้องมันจ้องตูดมันจ้องกู เก็บยังได้ยัง
ไฟดับแล้วเหรอ
ไปแล้ว เอองั้นเดี๋ยวเก็บเอกสารให้
เดี๋ยวกูลองไปเปิดไฟก่อน
Billie Jean's not my lover. อุ้ย มึงหายแล้วหายแล้วไป ครบยัง
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่ถูมึง
ไอ้เหี้ยตกใจอะไรอะ mop footstep เรียบร้อยแล้ว clear blood Collect paper เอ้ากูเก็บไปทำไมมันยังไม่มาวะ กูเก็บไปนะอ๋อมาละ
ฮะ เฮ้ยเหลือกระดาษอันหนึ่งเหรอ กับกระดาษอีก3อันกับคลีนโอเคกูเห็นตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ตัวหนึ่งเห็นที่หนึ่งอะไอ้ที่เลือดอะ มาเร็วมึง เฮ้ยเราได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่
ข้างนอกมันก็น่ากลัวไอ้สัตว์อยู่ข้างในก็เหี้ย
งั้นมึงคอยจ้องไว้เดี๋ยวกูเอา เลือดหาย
ก็ไม่กูเช็ด
มึงไฟดับ
ไป So beat it wanna be back so beat it beat it
เข้าไปเลยมึง
ไปแล้ว มากู เฮ้ยเหี้ย จำแกมเอาตัวเซ็กซี่จำแกม
อุ้ยนี่ไง มึงจ้องไว้เดี๋ยวกู
ตั้งใจจ้องมาก โอเค
กูอยู่บน มึงกูเปิดไฟแล้ว อุ้ยนี่ไงเซ็กซี่เซ็กซี่
นั่นไหน โอ้
เฮ้ยกระดาษอยู่นี่
เดี๋ยวกูเนี่ย
กูเก็บละ มึงมองหาเลือดเร็ว
แล้วที่อยู่ในตัวกูนี่เอาออกไง
เอาไปทิ้งถังขยะไว้เดี๋ยวเรามันเต็มก่อนก็ได้ มึงมันมาแล้วไอ้เซ็กซี่อ่ะ
ไหนมาแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นนั่นนี่
แม่สาวน้อย
ไหนแล้ววะ
เบเด็ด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 
มึงมาดูนี่ไอ้ไม่ทัน โอ้กระดานอยู่นี่ เฮ้ยได้แล้วกระดานครบละ เหลือกระดาษ2 อัน กับเช็ดเลือด เลือดเหรอ มึงมันไม่ได้มีผีตัวเดียวนะเว้ยกูบอกแค่นั้นแหละ
ตอนนี้มันมาตัวเดียวก็โอเค
กูเจอหลายตัวแล้วนะเมื่อกี้
ไม่ไอตัวอื่นมันไม่ทำอะไรเราเลยมันเป็นเหมือนแบบพ็อปอะ ไม่ไงเนี่ยมึงจะซี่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  ซี่ซี่ซี่ มึงกูเดินชนมันอะ
เอ้ามึงตายแล้วเหรอ
เข้าไปใกล้เกินอะเออ
เอาไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ
กูเดินชนมันอะกูคิดว่ามันนิ่งแล้วมันจะไม่ทำอะไร ก็เลยเอาหน้าไปจิ้มมันแล้วกูก็ตายเลย
แล้วกูล่ะ
กลับบ้าน ได้ของคนแล้ว
เหลือไอเช็ดเลือดอะกับไอเก็บกระดาษเอ้ยกูเก็บกระดาษไปแล้วนะทำไมมัน อ๋อต้องเอาไปทิ้งก่อน
เออแล้วหน้ากากก็มีหนึ่งอันในตัวไอ้สัตว์
แล้วมึงอยู่ไหนกูไม่รู้เนี่ย
ตายแล้วอ่ะ It's right so beat it
เชี่ยมันเดินอยู่ข้างนอกกูได้ยินอยู่
beat it ไม่ข้างนอกเป็นตัวอื่น
ไปแหละ
เฮ้ยแต่กูอยากเจอตัวเมื่อกี้อะ กูอยากเจอตัวเมื่อกี้ ถ้าเป็นตัวเมื่อกี้กูเล่นได้ตลอด ไม่ใช่ตัวคานอะ
ไปดิ
นะ
ไง
ไม่
มันอยากเจอไม่ใช่เหรอ